สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ คลิปนี้เป็นแนวทางหุ้นดาวโจนส์ หุ้นดาวโจนส์ วันที่ 24 เดือน 7 ปี 68 นะครับผม นะงวดที่แล้ว 244 แล้วก็ 73 24437 นะครับนะ ให้ 8 กับ 9 นะ ไม่เข้าเลยจ้ะทุกคน มี 83 93 ออกมา 73 นะหุ้นดาวโจนส์นะทุกคนนะ หุ้นดาวโจนส์ หลุดยาวเลย หลุดยาวเลยเนาะยังไม่เข้าเลยจ้ะทุกคน ขอโทษขออภัยด้วยจริงๆนะครับสำหรับแนวทางหุ้นดาวโจนส์นะ ผมก็ทำเต็มที่แล้วนะ เต็มที่แล้วจริงๆนะ ก็ยังไม่เข้าเนาะ งวดเมื่อวานนี้ผมก็ได้789นะ789ผมก็เอา8กับ9ไปเอา8กับ9เนาะไม่เอา7เลย ตัด7ทิ้งไปเลย นะวันนี้ก็นี่เลยทุกคน4กับ5มา4กับ5นะครับก็จะมี41 42 40 51 52แล้วก็50นะครับ ตัวกันนะครับก็จะมี49 59 46แล้วก็47นะ นะตัวฟันนะครับเป็นเลข4ตัวเน้นก็จะมี นะตัวเนี่ยนะครับก็จะมี41 42 40แล้วก็50นะครับถ้าพี่ๆทุนเยอะนิดนึงนะ นิดนึงนี่คือจับ48ไปด้วยนะ สูตรมันมา789สูตรตัวจอดนะ789นะผมเอา7เนาะ7กับ9นะ8ไม่ได้เอามานะถ้าพี่ๆทุนเยอะนะจับ8ไปด้วยนะ48แค่ตัวเดียว ต่อไปนะครับก็จะเป็นเลข3ตัวนะครับผม 3ตัว412 410 419 420 429แล้วก็409นะครับ นะขอให้มาแล้วกันนะวันนี้นะ ขอให้มี4กับ5มาแล้วกันได้3 4 5ตัด3ทิ้ง3นี่ผมไม่ได้เอามาเลยนะ ก็มีเท่านี้นะครับสำหรับดาวโจนส์วันนี้ฝากกดไลค์กดติดตาม เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ